มาครับวันนี้มี Mazda 2 นะครับนี่ยังหล่อเลยได้โฉมปี 22.23 นะครับโฉมปัจจุบันนะครับผมบอกเลยว่าโฉมปัจจุบันนะขายเพียง 419,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ 2,000 โลนะครับผมปี 22.23 นะครับขอย้ำอีกรอบเลยใหม่จัดนะครับเลขไมล์ 2,000 โลนะครับผมราคานะครับ 419,000 บาทเท่านั้นได้เป็น Mazda 2 นะครับ 1.3 C Sedan นะครับผมถือว่าหล่อมากๆได้สีดำด้วยนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับรถเก๋งราคาชิวๆผ่อนเบาๆนะ ในเรทที่แบบว่า 8,000 ไม่เกิน 9,000 นะต้องคันนี้เท่านั้นนะครับผมสภาพสวยๆเกรดคุณภาพแน่นอนนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพารับชมตัวรถกันเลยนะครับไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาแบบครบๆนะครับกระจังด้านหน้าทุกอย่างนะครับสวยเนียนสนิทหมดเลย นี่กระจังด้านหน้าเงาๆนะครับ ในส่วนของตัวสีนะครับทุกอย่างบางเฉียบนะครับผมนี่สภาพแรกเข้านะริ้วรอยการทำสีไม่มีเลย การทำสีไม่มีเลยนะครับกระจังด้านหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับคาดตรงตามาด้าเลยนะนี่ช่องลมนะครับเงาวิงแน่นอน ยังใหม่นะครับผม ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเป็นสีเทาลมดำนะครับผมได้ยางเป็นยางดันลอปนะค่อนข้างใหม่เลยนะครับทั้งยางนะนี่ปี 22 นะครับตัวยางนะใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับโช้คเชือกทุกอย่างนะครับสวยเนียนใหม่หมดนะ นี่เหลี่ยมมุมนะครับผมตรงตัวรถนะ ไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะครับผมกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะ ที่จับนะครับผมมีตัว smart key ด้วยนะครับสามารถกดเปิดรถได้เลยนะครับเพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะออปชั่นนะครับผมภายในนะบอกเลยว่าครบเครื่องแน่นอนนะครบเครื่องแน่นอนกุญแจนะครับเป็นนี่เป็นไง อย่างสวยนะครับค่อนข้างใหม่นะบอกแล้วว่าคันนี้ใหม่จริงๆนะครับ มาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนี่ เรือนไมล์นะครับผมเลขไมล์อย่างที่แจ้งนะ 2,000 โลนะครับ นี่ 2,806 โลนะถือว่าน้อยเลยนะครับอยู่ในเรท 2,000 โลเท่านั้นเนาะก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับผมใช้งาน ได้อีกแบบยาวๆเลยนะมั่นใจได้เลยว่าเหมือนลูกค้าเป็นเจ้าของแรกเลยด้วยซ้ำนะครับถือว่าใหม่มากนะครับ ในส่วนของตัววิทยุนะครับผมทุกอย่างนะหน้าจอนะถือว่าสวยงามนะครับ นี่กล้องถอยเป็นไงมีกะระยะครบๆนะครับผมเหลือๆนะออปชั่นนะครับ แอร์ออโต้นะครับผมนี่เป็นไง โซน ในส่วนของตัวคอนโซลเนาะก็จะเป็นตัวสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะหรูหรานะครับหรูหรามากนะครับต้องบอกงี้เลยสำหรับเจ้า มาสด้าเนาะก็ถือว่าหรูหมดเลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ พวงมาลัยสวยๆนะครับผมเนียนๆแบบนี้เลยนะนี่ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับแอร์แบ็กมีมาแบบครบๆนะ แอร์ออโต้นะครับผมหัวเกียร์นะครับสวยๆเนียนๆนะตัวสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนี่คันเกียร์นะครับเงาๆสวยๆแบบนี้นะ ปรับโหมดสปอร์ตนะครับ โหมด normal ได้หมดนะครับ ก็ถือว่าออปชันเหลือมากๆ อันนี้ก็สามารถ เลื่อนหน้าจอได้เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่เลื่อนหน้าจอได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว เบรกมือนะครับ ก็ค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะครับ ใส่กงใส่แก้วทุกอย่างสวยเนียนหมดเลย คันนี้สวยจริงใหม่จริงนะครับ ออปชันทุกอย่างก็ถือว่าล้นๆนะครับผม ในส่วนของตัว Kevlar นะครับ ที่ตรงที่จับนะครับ ปรับหมุนกระจกทุกอย่างนะ สวยหมดเลยนะ ตัวเบาะนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะ ตัวนี้ 1.3C นะครับ แต่เบาะผ้าก็ค่อนข้างสวยนะ นี่ สีน้ำตาลตัดสีเทานะครับ ทำออกมาได้หล่อมากๆนะครับ ฟิล์มติดรอบคันมาพร้อมกันสาดนะ นี่สวยงามนะครับ ตัวเบาะด้านหลังนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับ ใครบอกมาด้าแคบนะ ผมเถียงเลยนะ เมื่อกี้ลองนั่งแล้วก็สบายอยู่นะ ผมก็ ค่อนข้างตัวอ้วนอยู่นะ นี่ เป็นไง ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ 4 จุดเลยนะ นี่ได้สีดำด้วยนะครับ มาเร็วไปเร็วชัวร์คันนี้นะครับ สภาพพรีเมียมจัดๆนะ 2,000 โลนะครับ ขาย 419,000 ได้ 22.23 นะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ดูหัวน็อตซะก่อนนะ นี่เป็นไง สวยๆ เนียนๆ นะครับผม เมคองเมคอาร์ตอยู่แบบครบๆนะ นี่เมคอาร์ตอยู่แบบครบๆนะครับนี่เห็นไหมหัวน็อตนะครับ ใส่กิ๊กแน่นอนนะคันนี้ พายางนะครับ ของตามาด้าของแท้ๆนะครับผมนี่รถคันนี้นะครับกำลังเตรียมไป ปรับสภาพทำสปานะครับ เอาแบบให้กริบให้ใหม่กว่านี้ไปอีกนะครับผม ในส่วนของตัวหลุมยางอะไหล่นะครับ ทุกอย่างนะ สวยเนียนรอยซีลเดิมจากโรงงานนะเมคองเมคอาร์ต ตึงๆ ครบๆหมดเลย ตัวนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับผมมีแค่หลุมมาให้นะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น ชุดเติมลมยางฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยน แทบจะแบบทุกรุ่นแล้วเนาะสำหรับรถเก๋งนะครับ ก็จะเป็นตัวยางอะไหล่มากกว่าเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับ มาด้าอยู่แล้วนะครับ ก็ลองตัดสินใจคันนี้ดูนะ ถือว่าคุ้มนะครับ 419,000 เนาะได้ปี 22.23 ด้วย <coughs> จะซื้อให้บุตรหลานนะครับ หรือลูกนะครับผมที่เพิ่งเรียนจบนะ หรือว่า จะซื้อใช้ในเมืองอย่างนี้ก็ขับเท่ๆเก๋ๆได้เหมือนกันนะครับผม ถือว่า ซื้อออปชันนะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ออปชันทุกอย่างแบบว่าครบมากๆนะนี่ คอนโซลทุกอย่างนะ สวย สนิทจริงๆ มาดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับ Mazda 2 คันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะกริบมากๆ นั่นไง กริบจริงนะครับ กิฟของจริง เครื่องยนต์ก็ Skyactiv เนาะ ตัวนี้ก็ถือว่า อัตราการเร่งค่อนข้างดีเลยนะ เหยียบสบาย ขับสบายแน่นอน เร่งทรงเร่งแซง เหลือๆเลยนะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง1,300ก็เหอะนะ หัวน็อตนะครับ สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะ นี่กิฟๆนะครับ ฝั่งโครงฝั่งแก้มหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมจะเน้นเป็นโครงสร้างนะครับผม เพราะว่าเครื่องยนต์คันนี้ใหม่อยู่แล้วนะ ดูได้เลยนะครับ นี่หัวน็อตนี่วิงวิงเลยนะ นี่ด้านหลังเครื่องสวยงามหมดเลย ท่อแอร์นะ เนียนสนิทแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผมหม้อนงหม้อน้ำทุกอย่างใหม่หมดสวยหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ เนียนสนิทแน่นอนนะนี่ งานดีมากๆนะครับ งานดีมากๆนะครับคันนี้ นี่ เอาเรื่องนะครับ สภาพแรกเข้าเนาะก็อัปเดตกันประมาณนี้เลยนะ ถือว่า ไม่มีข้อติข้อติง ก็ถือว่าสวยมากๆนะครับคันนี้แรกเข้าก็สภาพนี้แล้วเนาะ เอาไปล้างขัดเคลือบสีทำสปาอีกสักรอบบอกเลยว่ากริบว่าใหม่แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ Mazda 2นะครับตัว 1.3 C นะครับซีดานคันนี้ก็ น่าสนใจมากๆเนาะได้ปี 22.23 ด้วยนะครับ เลขไมล์ 2,800 กิโลเท่านั้น ราคา 419,000 บาทนะครับ ผ่อน 6 ปีนะครับ อยู่ไม่เกิน 9,000 นะ ถือว่าฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับคันนี้ใครที่สนใจก็โทรหาหรั่งเลยนะครับ 0986276862 นะครับ หรือจะแอดไลน์ดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างคอมเมนต์นี้เลยนะก็ลองแอดไลน์กันมาเดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะอย่าเพิ่งตัดสิทธิ์ตัวเองนะครับเรามีบริการรถสไลด์นะครับผมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านแน่นอนนะครับ ทั่วประเทศเลย สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้หรั่งด้วยเป็นกำลังใจให้หารถสวยๆเกรดคุณภาพแบบนี้มาให้ลูกค้าชมกันอีกสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆครับ